คนเกิดปีจอนะ หนังสือคำตอบชีวิตลิขิตสวรรค์จะให้คำพยากรณ์ใดแก่คุณในช่วงนี้นะคะ ได้ไพ่เมขลากับรามสูรครูไพ่ทำนายว่าการทะเลาะเบาะแว้งอยู่กัน การทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลาในเรื่องที่หาสาระแก่นสารไม่ได้ แสดงว่าช่วงนี้คนเกิดปีจออาจจะมี feel แบบ ค่อนข้างงองแงงงอนแง่นเอาแต่ใจนะ แล้วก็ กลายเป็นว่า พอไม่ถูกใจปุ๊บก็มาชวนทะเลาะกับเรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรเงี้ย มาดูว่าครูไพ่ท่านจะให้คำแนะนำ เพิ่มเติมว่าอย่างไรนะคะ ไม่วางไว้ก็ไม่ได้เดี๋ยวหนังสือมันพลิกอย่างนี้นะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะสำหรับคนที่เกิดปีจอแล้วได้ไพ่เมขลากับรามสูรนะคะ โอ้ ครูไพ่ท่านบอกว่าวิธีแก้ง่ายนิดเดียว ปาก <laughs> คนเกิดปีจอช่วงนี้ก็ตามปีเลยนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นวาจาที่ดีนะปิยวาจา พูดจาดีใช้คำดี สุภาพอ่อนหวานอ่อนโยน พูดแล้วให้คนฟังเขารู้สึก ถึงความ เป็นกำลังใจอ่ะเป็นพลังบวกเป็นอะไรที่ฟังแล้วรื่นหูนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่จะไปแนะนำสั่งสอนหรือ ให้ เขาเรียกอะไรอะ ให้คำแนะนำกับใครที่เขาไม่ได้ต้องการอะที่เขาบอกว่าขอบใจนะที่หลังไม่ต้องอะไรเงี้ย คือ ถ้าเขาไม่ขอคำแนะนำไม่ต้องไปแนะนำเขานะคะ มันจะไปทะเลาะกันไร้สาระเปล่าๆเอาเรื่องตัวเองก่อนนะให้แนะนำครูไพ่แนะนำแบบนั้นนะ ถ้าปรับได้นะ จะมีคนแบบเอ็นดูเราเยอะขึ้นนะคะ ก็จะมีคนมาสมาคมคบหามากขึ้น ถึงแม้ว่าทัศนคติของเรายังเปลี่ยนไม่ได้ แต่ถ้าเปลี่ยนปากได้ มันก็จะทำให้ชีวิตเปลี่ยน โอเคปะ ตามนี้นะคะ